ความชัดเจนในใจเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไง ขอไพ่เปิดใจเขาที เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟ The Hermit พลังงานของคนราศีกัน แล้วก็ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมาในพลังงานของคุณ ราศีกันราศีพฤษภอยู่ในธาตุดินเนาะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ เป็นคนเรียบง่ายสบายๆ เป็นคนจิตใจดีนะคะ พลังงานของ The Hierophant เนาะ แล้วก็เหมือนจะเป็นหนุ่มใหญ่สาวใหญ่ หรืออาจจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากๆ มีเหตุผล มีความนิ่ง มีความใจดี โลกส่วนตัวสูง ไม่สุงสิงกับใคร ไม่ชอบนินทาใคร ชอบอยู่คนเดียวนะคะเป็นคนเก่งมีความสามารถชอบเรียนรู้ ชอบศึกษาหาความรู้ทั้ง The Hierophant แล้วก็ The Hermit ด้วยนะคะ เป็นคนที่สู้ไม่ถอย หกไม้ สู้จนกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจน ทำแต่ละอย่างไปทีละขั้นตอนทีละสเต็ปนะคะ ให้อย่างที่1มั่นคงเสร็จแล้วก็ มองหาความสำเร็จอย่างที่2ต่อไปนะคะ พลังงานของ2ไม้เนาะ ไม้ที่1ที่ปักตรงนี้ก็คือ แน่นอนแล้วนะคะ มั่นคงแล้ว ต่อไปก็คือไม้ที่จับอยู่ก็คือเป้าหมาย ชิ้นต่อไปหรือว่าเป้าหมายสเต็ปต่อไปนะคะ สามเหรียญอาจจะมีหัวการค้าเก่งด้านการค้าการเจรจาการสื่อสารนะคะ นี่ก็คือพลังงานของคุณเนาะ ตอนนี้อาจจะเป็นโสดอยู่ก็ได้นะคะ พลังงานของความโสดความไม่รีบร้อนเนาะ ทั้ง The Hermit แล้วก็ The Hierophant นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ามีคนในใจอาจจะเป็นคนคุยกำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะ เป็นเป้าหมายสเต็ปต่อไปหรือว่าตอนนี้อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขาบ้าง คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ คนที่คุณอยากรู้ความในใจของเขา เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สองดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลม แล้วก็แฮงแมนพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำที่ขึ้นมาในพลังงานของเขา แล้วก็พลังงานค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าน่าจะมีประเด็นมีปัญหากันเคยรู้จักกันแล้ว มีพลังงานของการไม่ มูฟออน ไปไหนนะคะ การเว้นวรรคการพักใจ ความเหนื่อยความท้อ แล้วก็การปิดกั้นนะคะ แต่ว่าพลังงานของเขาแม้ว่าจะมีปัญหาหรือว่ามีประเด็นกัน ยังคงอยู่ที่เดิมไม่ได้ มูฟออน ไปไหนนะคะ อัศวินถือเหรียญก็ยังยืนอยู่ที่เดิม คิดทบทวนถามใจตัวเองสถานการณ์เดิมๆนะคะ 2ดาบก็นั่งอยู่ที่เดิมปิดตาปิดตัวปิดใจ แล้วก็5เหรียญนะคะ แม้ว่าจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ ก็ยังไม่ได้อยากปล่อยมือไปไหนสักทีเดียว ควีนถือดาบนะคะ ได้เวลาแล้วที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง สิ่งนั้นนะคะ ก็คือสิ่งที่คุณทั้งสองคนอาจจะคิดเห็นไม่ตรงกัน หรืออาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่มีการนิ่งเงียบจากกันไปนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูความในใจของเขากันต่อนะคะ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ว่าความรู้สึกในใจเขาที่ชัดเจนในใจเขาในตอนนี้ ที่มีเกี่ยวกับคุณหรือว่าที่เขารู้สึกกับคุณนั้นเป็นยังไง ขอไพ่เปิดใจเขาที ขอไพ่เปิดใจเขาที อัศวินถือไม้นะคะ การมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แก้ไขปัญหา ติดต่อมา เดินทางมาหานะคะ 8ถ้วยนะคะ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะห่างหายจากกันไป เงียบหายจากกันไปนะคะ แต่ว่าความรู้สึกที่มีให้ยังคงเดิมนะคะ 8ถ้วยเนาะ ถ้วยไม่ล้มก็คือความรู้สึกที่ยังคงตั้งอยู่ ยังคงชัดเจนอยู่ในใจนั่นเองนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ บททดสอบของชีวิต วัฏจักรของชีวิตเนาะ มีหมุนวนนะคะ มีขึ้นมีลง มีลงแล้วก็มีขึ้น มีพบเจอปัญหาอุปสรรคก็จะถึงเวลาที่ชีวิตจะเริ่มดีขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ เป็นการหมุนวน เป็นการจบสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งหนึ่งนะคะ พลังงานของ Wheel of Fortune เนาะ King ถือเหรียญนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นอัศวินถือเหรียญ ตอนนี้เป็น King ถือเหรียญ ชีวิตมีความมั่นคงขึ้น หน้าที่การงานมีความมั่นคงขึ้น แต่มีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงก็คือหัวใจที่มั่นคงของเขานั่นเอง 10 เหรียญ การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ครอบครัวสุขสันต์นะคะ การอยู่เคียงข้างกันและกัน เป็นพลังงานของ ความเป็นครอบครัวการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ การเงินการงานมีความมั่นคง ชีวิตเป็นปึกแผ่นแล้วนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณกับเขา น่าจะมีการเงียบหายจากกันไปนะคะ พลังงานของการอยู่คนเดียวเนาะ เป็นคนโสดนะคะ อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเลยก็ได้นะคะ พลังงานของ The Hermit กับ The Hierophant ที่ขึ้นมาในพลังงานของคุณเนาะ แล้วก็พลังงานที่ขึ้นมาในฝั่งของเขาก็เป็น Hangman นะคะ ห้อยหัวอยู่ไม่ได้ไปไหนนะคะ อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน แต่ก็ยังไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์จากกัน สองดาบปิดกั้นกันนะคะ บล็อกกัน หรือว่าหยุดพูดหยุดคุยกันไปนะคะ แต่พลังงานของเขายังอยู่ที่เดิมเนาะ ไม่ได้ไปไหน คุณคิดพิจารณาหรือว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาด้านการเงินติดขัดด้านการเงินก็ได้นะคะ พลังงานของเขาไพ่เหรียญขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก่อนหน้านี้อาจมีปัญหาด้านการเงิน การเงินติดขัดหรือเปล่า ไม่อยากให้คุณรู้สึกลำบากที่ได้มาคบกับเขาไหมนะคะ ก็เลยมุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาทำงานหายไปนะคะ เงียบๆเฟดตัวเองออกไป เพราะว่าไปสร้างฐานะสร้างความมั่นคงนะคะ ตอนนี้ฐานะเริ่มมั่นคงแล้วนะคะ นึกถึงครอบครัวอยากสร้างครอบครัวแล้ว อยากเดินทางมาหา อยากติดต่อมาแก้ไขปัญหาความนิ่งเงียบที่มีก่อนหน้านี้นะคะ พูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ พลังงานของ Wheel of Fortune เนาะ หากว่าความสัมพันธ์มันคลุมเครือมันค้างคามันไม่ได้แก้ไข ก็มีเกณฑ์ที่จะมาพูดคุยมาคืนดีกันนะคะ หมุนวนกลับมาหาจุดเริ่มต้น หมุนวนกลับมาหาคนเดิม เพราะว่าความรู้สึกที่เขามี เขายังคงมีให้กับคนคนเดิมนะคะ แต่ถ้วยมีความจำเป็นที่จะต้องห่างไกลกัน หรือว่าอยู่ดีๆก็เงียบหายจากกันไปนะคะ แต่ว่าความรู้สึกที่มีในใจยังคงมีเหมือนเดิม พลังงานของเขาถึงเวลาแล้วที่จะต้องตัดสินใจลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ควีนถือดาบนะคะ มาคืนความยุติธรรมในความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีให้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ อยากเดินทางมาหา อยากติดต่อมา ยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม วันเวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนตอนนี้ชีวิตของเขาอาจจะดีขึ้นนะคะ อยากเดินทางมาหาคุณนะคะ อยากมาอยู่เคียงข้าง อยากมาดูแลคุณนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็คือความในใจของเขาที่ชัดเจนขึ้นมาในใจของเขา หรือว่าสิ่งที่เขาอยากทำต่อจากนี้กับคุณนั่นเองนะคะ